มันเป็นเหมือนเรื่องเรื่องที่เรารู้จักอยู่แล้วอะนักนักมวยหรือมวยไทยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอ research ไปอะรู้สึกว่ามันมีเขาเรียกอะไรมี detail มี depth มากกว่านั้น แต่ที่สนใจมากกว่าคือ story ของเขา
ดีใจที่ได้เห็นแล้วก็ตื่นเต้นอะไรครับ
จริงๆ คืออยากถ่ายทอดความจริง เรื่องบางเรื่องมันเขียนบทให้ตายยังไงก็ไม่ได้ขนาดนี้
ใจเราได้อยู่แต่บางทีแรงเราไม่มีแล้วขาเราก็ยกไม่ขึ้น
ทุกๆ คนเหมือนเปิดเปิดตัวเองให้กับเราทั้งหมดเลย เพราะว่าเขาอยากเล่าชีวิตของเขาออกมาจริง ๆ มากกว่า
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแก่ข้าวเวทีไปแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมช่อฟ้าสแสงเทียนน้อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวันฉลอง พี เคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
สวัสดีครับ ผมพายเงินศิษย์ศรพิชัยครับ
สวัสดีครับ เพจผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้ ผมท็อป-ระวี พิริยะพงษ์ศักดิ์เป็นผู้กำกับหนัง Fifth Round สังเวียนมวยรองครับ
มันไม่มีใครหรอกครับที่ว่ามันไม่รักลูกไม่สงสารลูก
การซื้อมวยเนี่ยมันมีข้อเสียมากกว่าข้อดี เงินที่ต้องจ่ายไปเนี่ยอย่างน้อยคือสองถึงห้าแสน
แล้ววันที่ไฟต์ต่อมาแล้วเขาแพ้แล้วเขาเสียแชมป์โลกมันคือจุดเปลี่ยน มันคือจุดเปลี่ยนที่พลิกเลย
ทุกคนบอกให้เลิกแล้วหาอย่างอื่นทำแต่ผมยังอยากอยู่ในจุดตรงนี้อยู่
มันเจ็บก็ต้องทน นี่เขาเรียกว่าใจไม่สู้
ผม plan จริงๆก็คล้ายๆกับเขียน story ไว้คร่าวๆ แล้วก็เป็นการไปตามชีวิตของนักมวยจริง ๆ โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ปรับ story อะไรของเขา เป็นเนื้อเรื่องประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปตามชีวิตเขาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือเราไม่สามารถ เอ่อกำหนดอะไรได้ขนาดนั้น อย่างจุดจบของแต่ละคนมันก็เป็นสิ่งที่ unexpected แล้วก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจกว่าการที่แบบ เราจะเขียนบทขึ้นมา คือบางอย่างพอพอเราเขียนขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้อย่างที่เราเขียนมา แต่ว่ามันกลับดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนเรื่องเรื่องที่เรารู้จักอยู่แล้วอะนักนักมวยหรือมวยไทยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอ research ไปอะรู้สึกว่ามันมีเขาเรียกอะไรมี detail มี depth มากกว่านั้น แล้วก็อยากนำชีวิตของพวกเขาเนี่ยแหละที่เป็นเหมือนแบบคนที่ถูกสังคมกด หรือว่าแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้มีทางเลือกขนาดนั้น แล้วก็ใช้มวยไทยมาเป็นเหมือนแบบทางเลือกเพื่อที่จะพัฒนาชีวิตอะไรเงี้ยครับก็กำหนดไว้อยู่แล้วว่าเป็นมันมันจะมีสี่คน
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละคนแต่ละรุ่นก็จะเป็นแบบช่วงเวลาที่สำคัญของนักมวยอะฮะนักมวยไทยเขาจะมี process แบบตอนตอนเด็กๆ ตอนที่เริ่มเริ่มชกใหม่ๆ
อ่า
แล้วก็ตอนที่กำลังกำลังจะย้ายเข้ากรุงเทพ
อืม
แล้วก็จุด peak ในชีวิตของเขา แล้วก็จุดกำลังจะจบอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็มี สี่ คน สี่ รุ่น แล้วแต่ละคนก็ใช้ใช้เวลาแบบหาหาประมาณ หก เดือนถึงปีหนึ่งเลยครับ
อืม
แล้วพอเราเริ่ม research ไปก็จะไปติดต่อกับคนคนหนึ่งที่แบบเป็นคนที่จัดมวยมวยเด็กทางภาคอีสานเลย แต่พอเห็นรูปของซัมเหมาอะรู้สึกว่าคนนี้มันแบบน้องคนนี้เขาต่างจาก นักนักมวยคนอื่น พอไปเจอเขาที่ค่ายก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจกับการที่แบบพออยู่นอกเวทีเขาเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งวิ่งเล่นเล่นเกมปกติ แต่ว่าพอขึ้นเวทีกลายเป็นแบบสายตาเขาเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยจริงๆสมัยอายุสิบขวบ แต่ว่าชกมาเกือบร้อยร้อยกว่าไฟต์แล้วก็แบบเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรได้ครับเลยเลยรู้สึกว่าฝีมือเนี่ยน่าจะประมาณนึงอยู่แล้ว
โอ้โฮ อืม ค่ะ
แต่ที่สนใจมากกว่าคือ story ของเขา คือส่วนส่วนใหญ่นักมวยนักมวยอีสานหรือนักมวยเด็กอ่ะเขาจะมี process ว่าสมมติอายุสิบห้าแล้วเขาก็ต้องสมมติแบบมีฝีมือระดับหนึ่งอะครับเขาก็จะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพซึ่งตอนนั้นเราก็หานักมวยคนสักคนหนึ่งที่
ค่ะ
กำลังอยู่ใน process การติดต่อถูกทาบทามมาอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงจากบรรยากาศแบบภาคอีสานค่ายมวยของเขาก็คือแบบเป็นค่ายที่ มีมีนักมวยอยู่คนเดียวแล้วก็มีลุงคนหนึ่งชื่อลุงหำเป็นเหมือนแบบครูมวยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบข้างๆค่ายก็แบบเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อ๋อ อืม ค่ะ
แกติดต่อไปกับพี่เมืองไทยฮะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันฮะที่แรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหนังฮะ เพราะว่าสารคดีผมก็นึกว่าสารคดีฮะก็ตื่นเต้นนะฮะตอนนั้นก็เลยลองถ่ายดูครับ
เริ่มต้นที่เป็นนักมวยนี่คือตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ก็สิบสองปีครับที่แรกก็เล่นเล่นเนตฮะไปมาก็ได้เงินเยอะได้อะไรเยอะก็อยากช่วยพ่อแม่ครับก็เลยเอาเอาจริงเอาจังครับ
รู้สึกว่าน้องคนนี้น่าสนใจเพราะว่าแววตาเขาแล้วก็มันเป็นช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตพอดี
อืม
ว่าแบบน้องเขาจะเข้ามาในกรุงเทพแล้วมันสามารถไปได้หลายทางมากๆอย่างภูมิอ่ะความฝันเขาก็คืออยากมาชกที่ราชดำเนินเนี่ยแหละฮะ
ทำไมถึงทำไมถึงเป็นความฝันเนี้ยคะ
ก็มันเวทีมาตรฐานนะครับก็อยากมาสักครั้ง
แต่ว่ามันก็จะมี step การปรับตัว จากนักมวยอีสานที่แบบเขาก็เป็นตัว top คนหนึ่งแต่แบบพอมาอยู่ในกรุงเทพปั๊บในค่ายนั้นก็มีนักมวยแบบเขาประมาณ
อา
สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับ
รู้สึก ยังไงบ้างเวลาเจอคนเก่งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เห็นแล้วก็ตื่นเต้นอะไรครับ
อืม
ก็เป็นการแบบที่เขาต้อง push ตัวเองทำให้แบบตามความฝันของเขาให้ได้ อ่าตอนนั้นก็ไปเจอค่ายค่ายชื่อค่ายเพชรยินดีแล้วก็พอไปเจอเพชรดำก็รู้สึกว่าเขามีความเป็น ซูเปอร์สตาร์อยากค้นหาต่อครับ
ตัวช่อฟ้าก็เป็นเป็นอีกตัวตัวเลือกหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
คืออันนี้เรียกว่าในในวัยนี้ก็คือจะมีสองคน
ใช่พอมาเป็นรุ่นที่สามอะครับมันจะเป็นการที่สองคนนี้จะต้องมาสู้กันเอง หมายถึงว่าเราเล่าทั้งสองคนเหมือนแบบเป็นการต่อสู้เพื่อที่จะไปสู่จุดที่สูงสุดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นไฟท์ที่ ดุเดือดที่สุดแห่งปี
ในวันนั้นที่พี่ท็อปเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาบอกว่าเขาว่าอยู่ในเวทีเขาเขาก็เป็นคนมาถ่ายด้วยเขาน่าจะชอบอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็ค่อยค่อยติดต่อมาทีหลัง
สนิทกับเพชรดำไหมคะหรือว่ามาสนิทเพราะว่าถ่ายเรื่องนี้หรือว่ามารู้จัก
ไม่
ไม่ไม่สนิท
ไม่ที่ใช่ไม่ได้ไม่สนิทยังไม่ได้รู้จักกันเลย
แต่ตอนนี้ตอนนี้สนิทแล้วยังก็ยังไม่สนิท
ก็ยังยัง
<laughs> ก็ยังต่อยกันได้อยู่เหมือนเดิม
ยังอยากโชว์กันได้อยู่ครับ
<laughs> ยังชกกันได้
มันชัดมากว่าต้องเป็นพี่พี่หลองด้วย character ของเขาด้วยครับเขาเป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮาคือผมไม่อยากให้หนังเรื่องนี้มันเครียดเขาเป็นคนที่เมื่อก่อนคือแบบเก่งมากๆตอนนี้ก็เป็นช่วง ก็เหมือนนักมวยทั่วไปครับมันจะเป็นช่วงที่แบบเริ่มเริ่มโรยลาอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเขาต้องพยายามต่อสู้ด้วยแรงเหมือนแบบเฮือกสุดท้ายของเขาเพื่อที่จะมีชีวิตต่อไปในวงการมวยอะไรเงี้ยครับ
ผมชอบแบบชอบในอยู่ในจุดตรงนี้อยู่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแก่ข้าเวทีไปเลยครับ สามสิบกว่าแล้วเวลาผมจะเร่งอย่างนี้บางทีมันมันเร่งคิดได้ครับแต่ทำไม่ได้ครับใจเราได้แต่บางทีแรงเราไม่มีแล้วขาเราก็ยกไม่ขึ้นอย่างน้องๆก็อยากให้ใจสู้เนี่ยเขาเป็นนักมวยที่สู้นะครับอยู่ค่ายเดียวกันกับผมหนึ่งใจสู้แล้วก็เป็นคนที่ขยันด้วยครับขยันให้มันตลอดไม่ว่าเราแพ้ชนะนี่ค่ายอื่นเหมือนกันถ้าเราใจไม่สู้เนาะก็แพ้อย่างเดียว
อันดับหนึ่งก็เรื่องใจเลยครับถ้าใจไม่สู้แล้วก็ มันก็จะไปต่อยาก ชื่อช่อฟ้าก็เป็นลูกพี่ครับที่ที่ค่ายมันจะอยู่ข้างหลังวัดครับเห็นช่อฟ้าครับตรงตรงโบสถ์ครับเขาก็เลยเออนึกอยากจะใช้ชื่อนี้ครับ
ชื่อแบบตั้งให้ครับปู่ตั้งให้ครับมีหลานสองคนครับก็มีวันเฉลิมคนหนึ่งครับแล้วก็มีวันฉลองครับ
เหมือนเหมือนนำโชคให้ให้กับเราไหมคะ
ก็ ก็นำโชคครับเพราะว่าต่อยเสร็จก็ส่วนมากก็จะฉลองกันเลยครับก็เป็นวันฉลองอะไรนี้ครับ
นี่
ก็พ่อตั้งให้ครับก็แกเห็นชอบช้างครับช้างเขาเรียกว่าพายนะครับแกเลยตั้งให้ว่าพลายเงินนะครับ
ใช้ชื่อนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็ได้สี่ปีครับ ก็มีครับแกบอกว่าให้ใจเย็นๆตั้งใจครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่ผมที่เสียไปแล้วแม่เอ้ยลูกขอสันนันเด้อแม่ช่วยลูกเป็นกำลังใจอะไรประมาณภาษาอีสานเพราะแม่ผมก็เสียไปตอนผมเด็ก ตอนไปชกช่วงผมชกมวยใหม่ๆอยู่ครับ ก็จะขอพรแต่แม่อย่างนี้แหละครับครับผม
พูดกับตัวเองก็แบบเหมือนพยายามแบบให้มีสติครับให้ ให้มีสติให้มีสมาธิกับเกมที่จะชกนี้ครับ ก็ผมก็จะเป็นแบบมวยแบบแข็งแรงครับแบบว่ามวยเข่าแข็งแรงครับ ใช่ครับสไตล์แบบว่าแข็งแรงบู๊ชกสนุกนะครับเป็นมวยชอบชอบแบบ ลูกบู๊ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
สายอันธพาลของเรายังยังใช้ได้อยู่ไหมคะ
ก็ ก็พอเตะได้อยู่นะครับ
ในตอนเราหนุ่มๆนี่คือแทบจะไม่มีคนอยากชกด้วยแล้วอ่ะเพราะว่าชนะเขาตลอด
ก็ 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 ก็ใช้ได้อยู่ครับก็ปราบปราบยอดมวยหมดนะครับ
ของพี่พี่วันฉลองเขาจะมีท่าไม้ตายของเขาสายอันธพาลใช่ไหมคะ <laughs> ของของของน้องมีหรือยังเอ่ย
ก็มีเข่าครับมวยเข่าครับ
จริงๆ คืออยากถ่ายทอดความจริงเลยเลยรู้สึกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เหมาะที่สุด แล้วก็เรื่องบางเรื่องมันเขียนบทให้ตายยังไงก็ไม่ได้ขนาดนี้ ที่ประทับใจก็คือรู้สึกว่าทุกๆคนเหมือนเปิดเปิดตัวเองให้กับเราทั้งหมดเลย เพราะว่าเขาอยากเล่าชีวิตของเขาออกมาจริง ๆ มากกว่า ตอนแรก reference อ่ะก็ก็คือดูหนังมวยแหละครับ แต่ว่าจริง ๆ เรื่องที่รู้สึก touch จริง ๆ มันคือไม่ใช่หนังมวย มันจะเป็นเรื่อง Boyhood คือจริง ๆ ก็อยากถ่ายสัก ยี่สิบ ปีครับ
ยี่สิบปี
แต่ก็ไม่ได้
เออ
ผมว่าจริงๆ story มันก็จะเป็น story ของฮอลลีวูดหรือหนังหลาย ๆ เรื่องที่แบบเป็นชีวิตของ underdog ที่เราสามารถแบบ relate กับชีวิตเราได้ มันไม่ใช่ว่าเป็นหนังที่แบบคนต้องอินมวยเท่านั้นถึงจะมาดูอะไรเงี้ยครับชีวิตเขาเป็นมวยรองตั้งแต่เกิดแล้วด้วยมั้ง
ก็ชีวิตจริงผมเลย บนเวทีนี้ข้างล่างก็สู้ชีวิตจริงก็สู้ครับ
พยายามที่สุดฮะก็ต้องเอาให้พ่อแม่สบายให้พวกแกได้พักบ้างครับ
สู้เพื่ออนาคตข้างหน้าแล้วก็มีน้องด้วยครับ ส่งให้น้องด้วย
ชีวิตนักมวยก็เหมือนแบบไม่มีวันแบบสิ้นสุดครับสู้ไปเรื่อยๆ
จริง ๆ ที่ชอบที่สุดคือ Coen Brothers
ค่ะ
คริสโตเฟอร์โนแลนอันนี้ก็เป็นคนที่แบบเป็นอัจฉริยะคนหนึ่ง น่าจะเดวิดฟินเชอร์มั้งครับ จริงๆมีคนหนึ่งแมดมิเคลสันที่ที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นคนนั้นครับ
ชอบเหมือนกันค่ะ อยากให้เขา <laughs> อยากให้เขามาเป็นนักมวยของเราไหมคะ
ได้เลย <laughs> เคยดูเรื่องหนึ่งที่เขาที่เขาเล่นแล้วแบบรู้สึกประทับใจมากก็คือชื่อ Adam's Apple ลองไปดูครับ <laughs> เจ๋งมาก
ชอบติดตามแบบตอนต่อเหมือน Fast นี่ไงครับ ชอบดูใช่ดูทุกภาคชอบเจสันครับ
เจสัน
ครับจะลองฉากบูครับ
แต่ผมชอบหลิวเต๋อหัว
เฉินหลงอะ
เฉินหลงให้แบบไปเป็น stunt กับเขาเลยเอาไหม
ไม่ได้
น่าจะ Raging Bull
Raging Bull
ครับ มันจะมีความจริงจริงกว่าเรื่องอื่นๆครับ
จะได้เห็นชีวิตของนักมวยครับว่ามันเป็นยังไงไงครับกว่าจะได้ชกกว่าจะได้ตังค์กว่าจะมีชื่อเสียง กว่าจะมาถึงจุดนี้มันแบบมันยาก
มีแอบไปร้องไห้บ้างอะไรบ้าง
หนังเรื่องนี้น่าถ่ายทอดออกจากชีวิตจริง ๆ เลยครับ มีสมหวังมีไม่สมหวังครับ ไม่รู้จะอธิบายไงลองเข้ามาดูกันเยอะๆครับผม
เป็นหนังที่ไม่ได้มีบ่อยๆ ในประเทศไทย แล้วก็ฝากหนังเรื่อง Fifth Round สังเวียนมวยรองด้วยนะครับ อยากให้มาติดตามวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน